เรื่องค่าใช้จ่าย ค่าใช้จ่ายเขาก็จะให้คิด ค่าใช้จ่ายในการหาเสียงเนี่ยเขาให้คิด หนึ่งร้อยแปดสิบวัน ตั้งแต่หนึ่งร้อยแปดสิบวัน นับถึงวันประกาศวันเลือกตั้ง เนี่ยแหละ มันจะเหลื่อมๆกับไอ้หาเสียงเนี่ยเหลื่อมกันไม่กี่วันหรอกสิบกว่าวันเหลื่อมๆอยู่ตอนเนี้ยจะทำอะไรเนี่ยค่าใช้จ่ายคิดมาละ นะครับ เฮ้ยผมยังไม่รู้เลยผมจะสมัครหรือเปล่าแล้วผมจะเก็บเงิน ถ้าคุณไม่รู้คุณจะสมัครหรือเปล่า ก็ไม่ต้องกังวล แต่ถ้าคุณสมัครเมื่อไหร่เนี่ยคุณซวยเมื่อนั้นเพราะฉะนั้นถ้าไม่รู้แล้วไม่แน่ใจ ให้ทำรายจงรายจ่ายเอาไว้ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะต้องกกตจะต้องมากำหนดว่าค่าใช้จ่ายในการเลือกตั้งเนี่ยเท่าไหร่ ก็เขาต้องเอาพวกนี้มารวบรวมแล้ว แล้วเวลา เลือกตั้งเลือกตั้งอะไรกันเรียบร้อยแล้วเนี่ยมันจะต้องไปยื่นบัญชีค่าใช้จ่ายว่าใช้ไปเท่าไหร่ เพราะฉะนั้นค่าใช้จ่ายก็เอามาคิดเหมือนกัน นะครับ มันก็ค่าใช้จ่ายมันจะใช้หมดแหละเรื่องป้ายเรื่องเอ่อผู้ช่วยหาเสียง เรื่องจัดเวทงเวทีอะไรนะมันคิดเป็นค่าใช้จ่ายหมด